สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง annieonearth ค่ะ และในช่วงนี้นะคะ หลายๆคนก็คงจะแบบใกล้เปิดเทอมกันแล้วนะ ซึ่งมันจะมีเรื่องหนึ่งทุกคนที่เราจะแบบสงสัยกันมากนั่นก็คือเรื่องชุดนักศึกษานั่นเองนะคะ โดยเฉพาะนะคะชุดนักศึกษาผู้หญิงทุกคนมีให้เลือกหลากหลายรูปแบบมาก ทั้งเสื้อทั้งกระโปรงเลยนะคะ ตอนแรกที่แอนนี่เข้าไปมหาลัยนะคะ ก็คือแบบตกใจมากเฮ้ยทำไมเสื้อมันมีหลายแบบจังปกเสื้อสอบหลังไม่มีสอบหลังคือมีให้เลือกเยอะมากๆนะคะพอมันมีหลายรูปแบบมากขนาดนี้เราก็แบบเออตัดสินใจไม่ถูกใช่ไหมว่าเอ้ยเราจะแต่งตัวยังไงไปมหาลัยดี เพราะฉะนั้นคลิปนี้แหละค่ะทุกคนแอนนี่ก็จะมาแบ่งปัน ห้า ลุคนะคะ ชุดนักศึกษาที่แอนนี่ใส่ไปมหาลัยกันเลยค่ะ แต่ขอบอกนิดนึงว่าต้องดูระเบียบคณะนั้นกับมหาลัยอีกทีนึงนะคะ ว่าเออเขาให้แต่งกายแบบนี้หรือเปล่านะแต่อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าช่วงที่แอนนี่ปลดระเบียบแล้วนะคะ ก็ต้องไปดูด้วยว่าเออคณะนั้นๆของเราที่เราเรียนเนี่ยมีปลดระเบียบหรือเปล่ามีช่วงระยะเวลาหรือเปล่าที่ว่าห้ามใส่ชุดให้ใส่ชุดถูกระเบียบเท่านั้นอะไรอย่างนี้ ซึ่งในส่วนของชุดถูกระเบียบนะคะ แต่ละมหาลัยก็แตกต่างกันไปนะคะ แล้วก็แตกต่างกันไปในแต่ละคณะด้วยนะสำหรับห้าลุคชุดนักศึกษานะคะ ในวันนี้ที่แอนนี่นำมาแชร์เนี่ยก็ไม่ได้ถูกระเบียบไปแบบเป๊ะๆของมหาลัยนะคะ แต่ว่าก็สามารถแต่งชุดนักศึกษาแบบนี้นะคะ ไปเรียนมหาลัยได้นะ หลังจากปลดระเบียบแล้วเท่านั้นนะคะ ทุกคนก็ไปดูกันเลยค่ะ
ลุคแรกนะคะก็จะเป็นเสื้อ oversize นะคะกับกระโปรงสั้นทรง A ผ่าหน้านะคะ เสื้อ oversize ก็คือเป็นเสื้อที่เราใส่แบบใหญ่กว่าไซส์เราอย่างปกติอันนี้ใส่เป็นไซส์ S ไซส์ M อะไรอย่างงี้นะคะ ตัวนี้ก็คือจะแบบข้ามไป เอ็กซ์ แอล เลยนะคะ มันก็จะโคร่งๆโปร่งๆนะคะ ทั้งตัวเลยใส่สบายมากๆนะคะตัวนี้ กระโปรงนะคะก็จะเป็นทรง A สั้นผ่าหน้านะคะ ตัวที่แอนนี่ใส่อยู่เนี่ยมีความยาวอยู่ที่ สิบหก นะคะ ใส่แล้วขาจะดูยาวมากๆเลยนะคะ แต่กระโปรงทรง A เนี่ยจะค่อนข้างสั้นนะ เวลาใส่ก็อาจจะต้อง save นิดนึงนะคะ โดยรวมเนี่ยแอนนี่ชอบลุคนี้มากนะคะ รู้สึกว่าเออใส่แล้วมันเข้ากับเราดีนะคะ ลุคที่สองค่ะ เสื้อค่อนข้างฟิตกับกระโปรงพลีทสั้นนะคะ เสื้อตัวนี้เนี่ยจะค่อนข้างแน่นนะคะ เป็นไซส์ S เนาะ ใส่ตอนนี้อาจจะดูแบบว่าเออรัดรูปจังเลยอะไรเงี้ย แต่ว่าแอนนี่นะคะ ซื้อเสื้อตัวนี้มาตอนปีหนึ่งนะคะ ตอนนั้นที่ใส่เนี่ยยังพอดีตัวนี่อยู่เลยนะคะ แต่ตอนนี้นะคะกำลังจะขึ้นปีสามแล้ว เสื้อก็ค่อนข้างแน่นไปเลย น่าจะเป็นเพราะว่าเอฟเฟกต์จากอาหารรอบๆมหาลัยนะคะ กระโปรงค่ะจะเป็นพลีทยาว สิบแปด นะคะ พลีทเนี่ยจะมีทั้งจีบเล็ก จีบกลาง จีบใหญ่ จีบ twist นะคะ ที่แอนนี่ใส่อยู่เนี่ยเป็นจีบใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีกระเป๋าด้วยนะคะ กระเป๋านี้เนี่ยเอาไว้สามารถใส่ของเล็กๆน้อยๆได้ ที่แอนนี่เอาสองตัวนี้มา match กันนะคะ เพราะว่ากระโปรงอ่ะมันพองมันบานอยู่แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าข้างบนเราใส่อะไรที่มันใหญ่อย่าง oversize อะไรอย่างนี้อีกเนี่ย เราก็อาจจะดูพองดูบานไปหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเลือกใส่อะไร ลุคที่สี่นะคะ จะดูเรียบร้อยเรียบร้อยหน่อยนะคะ เป็นเสื้อทรงบอยกับกระโปรงทรง เอ ผ่าหลังเอวสูงนะคะ เสื้อทรงบอยเนี่ยแขนจะยาวกว่าเสื้อนักศึกษาทั่วไปนะคะ แต่ช่วงตัวเนี่ยยังพอดีกับตัวเราอยู่นะคะ ไม่ได้โคร่งไปแบบ oversize ใหญ่อะไรทั้งหมดอย่างนั้นนะ แค่แขนเสื้อเนี่ยจะยาวกว่าเฉยๆนะคะ ตัวนี้ กระโปรงนะคะ ตัวนี้จะเป็นทรง A ผ่าหลังเอวสูงนะคะ ที่แอนนี่ใส่อยู่เนี่ยจะความยาวอยู่ที่ สิบแปด นิ้วนะคะ ด้วยความที่มันเป็นแบบเอวสูงนะ มันก็จะช่วยแบบเก็บพุงได้ดีนะคะ แถมตรงช่วงผ่าหลังนะคะ ตัวนี้ก็จะมีซับด้วยนะคะ ดูเรียบร้อยสุดๆเลยนะคะ ลุคที่ห้านะคะ เป็นเสื้อพอดีตัวนะคะ กับกระโปรงพลีทยาวถึงตาตุ่มนะคะ ตัวเสื้อนะคะก็จะเป็นเหมือนกันกับลุคที่สามเลยนะคะ คือเป็นแบบพอดีตัวนะ แล้วก็ผ้าหนากว่านิดนึง เป็นของที่นักศึกษาแพทย์เขาใส่กัน ปกก็จะไม่ยับง่ายนะคะ เป็นตัวนั้นเลย ส่วนกระโปรงพลีทยาวนะคะ อันนี้เป็นแบบจีบกลางนะคะ ไม่มีกระเป๋าค่ะ กระโปรงนะคะ ใส่สบายมากนะคะ เวลาไปสอบหรือรู้สึกว่าวันไหนแบบแดดจัดๆนะคะ แบบเออดูจะร้อนแล้วทั้งวันแน่นอนอะไรเงี้ย ก็จะใส่ตัวนี้เลยนะคะ ไม่กลัวดำแน่นอนนะคะ เพราะว่ายาวถึงตาตุ่มเลย แถมเวลาใส่เนี่ยก็จะดูเรียบร้อยด้วยนะคะ และกระโปรงนะคะมันแบบเออยาวมากนะ ด้วยความที่มันยาวถึงตาตุ่มเนี่ย เวลาที่ลมพัดหรือเราเดินขึ้นบันไดนะคะ เราอาจจะแบบเออไม่ต้องไประวังกับกระโปรงมากนะ เพราะว่ายังไงมันก็แบบไม่เปิดแน่นอนนะคะ
ที่แอนนี่นำมาแชร์เนี่ยก็เป็นแค่การ mix and match ของเอ่อเสื้อนักศึกษาแล้วก็กระโปรงนะคะ ซึ่งแอนนี่ก็จะชอบใส่ประมาณนี้แหละนะห้าลุคที่ใส่สลับสลับกัน สามารถเอามา match กับเสื้อกันหนาวได้ด้วยนะทุกคนก็คือใส่เป็นเสื้อกันหนาวแบบสีครีมครีมเนื้อเนื้อมันจะดูแบบอุ้ยน่ารักคุณหนูตะมุตะมิมากเลยนะคะอันนี้ก็ชอบนะคะ ใช่ส่วนใหญ่อันนี้จะชอบใส่สีเนื้ออย่างเงี้ยแหละเพราะว่ามันเป็นแบบเออแนว earth tone นิดนึงก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe อันนี้ด้วยนะคะอย่าลืมติดตามอันนี้ทาง ไอ จี ตรงนี้นะคะ ใครมีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ทีมงานขอพัดลมหน่อย